ทำศัลยกรรมนะคะ แต่อยากบวมช้ำน้อยอยากหายไวนะคะ แนะนำเจ้าหยุนหนานไป๋เหยาเขียวชุด B เลยค่ะ ชุด B นะคะจะประกอบไปด้วยหยุนหนานไป๋เหยาเขียวของเรานะคะสามกล่องด้วยกันค่ะ และเจ้าตัวใบบัวบกเล็กหนึ่งซองนะคะ จะมี ยี่สิบ เม็ดด้วยกันค่ะสรรพคุณของหยุนหนานไป๋เหยาเขียวและใบบัวบกนะคะ จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมโดยตรงเลยนะคะ มี plan ทำสวยทำศัลนะคะ แนะนำชุด B ไปลองทานได้เลยค่ะ โดยชุดนี้นะคะหยุนหนานไป๋เหยาเขียว สาม กล่องทานได้ แปด วันนะคะ และเจ้าตัวใบบัวบกเล็ก ยี่สิบ เม็ดนะคะ ทานได้ประมาณ หก วันนิดๆค่ะ ใครที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมเล็กใหญ่จมูกปากตาคาง ร้อยไหมทำหน้าอกฉีดฟิลเลอร์ต่างๆนะคะ แนะนำให้เอาเจ้าหยุนหนานไป๋เหยาเขียวเซต B นี้ไปลองทานได้เลยค่ะ รับรองว่าทานแล้วเห็นผลดีกว่าไม่ทานแน่นอนนะคะ แอดจะทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะคะ มีแผนทำสวยทำศัลห้ามพลาดเลยค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก ไลน์ at Surgery Care หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ได้เลยนะคะ